บ้านเลยนะ สอง ไปต่อที่ประตูนรกที่ด้านในนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปลง ก็ต้องขออภัยด้วย
โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็จะมาแจก map ที่มันเป็น map กระโดดที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเครดิตนั่นเองครับผมเนาะก็ถ้าเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่ารถมันก็ผ่านหน้าบ้านผมทุกวันไม่มีวันหยุดครับผมโอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแจก map เป็น map กระโดด part หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็สร้างแค่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่นะครับผมเนาะโอเคนะครับ YouTube Facebook TikTok ก็มีตามให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ spawn ของเรานะคะ จุดเกิดของเราก็จะเป็นเกิดตรงนี้นะครับทุกคนก็กดตรงนี้ก็จะมี hello แค่นั้นเออแล้วก็นะครับผมเราก็จะมาไปกันเลย นี่นะครับผมก็จะเป็น map ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะมี สิบสาม ด่านนั่นเองนะครับ ลิงก์โหลดใต้ล่างคลิปนะคะ ถ้าใครเก่ง Google Drive นะคะโหลดแบบ Google Drive นะคะ ก็ มันจะเป็นการโหลดแบบ Drive นะคะทุกคนเนาะก็โอเคครับผม อันนี้เป็นขยะที่ผมทิ้งเนาะไม่ต้องไปสนใจ ผมก็จะเป็นแบบง่ายๆนะครับผมง่ายๆแบบไม่ได้ยากนะครับผมเราจะต้องไปตรงนี้เพราะว่ามันกระโดดไปถึงสลามไม่ได้มั้งนะ ผมก็ทดลองว่ามันไปไม่ได้นะ โอเค อือขยะ โอเค ผมขี้เกียจให้แบบเล่นๆนะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูแบบให้มันแบบดีๆสักนิดหนึ่งนะครับผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำภาพให้มันแบบสวยๆเลยก็แบบโอเค ตัดภาพไปเลยครับผมไปดูแบบให้มันแบบเต็มจอกันว่ามีกี่เลเวลครับผมไปดูกัน โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนนะครับผมก็ก็จากที่ดูไปนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะแต่ว่าผมก็จะแค่มาแจกนะคะแต่ว่าไม่ได้เล่นเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมไว้เล่นทีหลังเอาละกันนะครับผมก็ผมก็พยายามไปหา command อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมแถมเป็นเอ่อ resource pack อันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น resource pack เอ่อท่าทางนั่นเองนะครับผมก็แจกให้แล้วนะครับผมแล้วก็โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะจบนะคะทุกคนเนาะก็ผมก็อุตส่าห์ไปหาอะไรเยอะแยะมาเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็อ่านกันด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษก็ช่วยอ่านกันหน่อยนะครับผม โอเคนะครับผมก็นี่นะคะ thank you for player นะครับแล้วก็ map ปากัวนะคะอันนี้เป็นภาคหนึ่งเองนะ โอเคนะครับผมก็ตกแต่งก็มีความสวยงามนะฮะเนาะนี่เนาะก็มีความสวยงามอยู่เนาะก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ map ของเราก็โดยประมาณนี้นะครับผมก็ อ่ะถ้าเราอยากจะไปเล่นใหม่ก็ นี่ก็กดตรงนี้นะครับ ก็ shader นี้ผมไม่แจกนะ ไปหาเอาเอง อุตส่าห์ไปหาคือแบบ คือแบบอุตส่าห์ไปหาคือแบบ หาฝรั่งเอาอะเออนะครับผมก็นี่นะครับผมก็ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ map อันนี้นะครับผมผมก็อุตส่าห์สร้างไว้แล้วนะครับสำหรับเอ่อคลิปโหลดนะครับผมก็ไปหาคนอื่นนะคะว่าโหลดกันยังไงนะครับว่าของผมนะจะเป็น Drive เนาะก็หาวิธีการโหลดแล้วก็ไต่ฟ้าให้ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ผมขอตัวลากันไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะมากกว่าหลายเปอร์เซ็นต์เลยที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะคะดูแต่คลิปผมไม่กดติดตามนั่นนิสัยแย่ดีเลยโอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ฝาก map ไว้ด้วยนะครับผมโอเค ถ้าอยากให้ตำทำต่อตามจะตำส้มตำไงเออถ้าอยากจะให้ทำต่อไปนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ